กฏใหม่ TikTok ทำคลิปเกิน 60 วินาที หรือ 1 นาที คลิปวิดีโอถูกนำส่งได้มากกว่า ใครอยากปัง อยากมียอดวิวเยอะๆ อยากมีคนดูเยอะๆ ฟังคลิปนี้ให้จบเลยครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ช่วงนี้สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีแถบบนช่อง TikTok นะครับสีแดงเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะเขียนเลยครับว่าทำคลิปให้เกิน 60 วินาทีครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ TikTok กำลังดันฟีดสำหรับคลิปวิดีโอที่มีความยาวมากกว่า 60 วินาที หรือ 1 นาทีครับ โดยคลิปวิดีโอจะถูกประมวลผลว่าดีหรือไม่ดีเกิดจากจำนวนนาทีของผู้เข้าชมครับ สมมุติว่าเราทำคลิปวิดีโอ 10 วินาทีนะครับ มีคนดู 1 คลิปจนจบ เราก็ได้ 10 วิครับ มีคนดู 10 คนเราก็ได้ 100 วินาที แต่ถ้าคลิปเรายาวประมาณ 3 นาทีครับ คนดู 1 คนเราจะได้ทั้งหมด 120 วินาที 10 คนจะได้ 1,200 วินาที ซึ่งตัวเลขตรงนี้มันก็จะเยอะกว่ามากๆเลยครับ ดังนั้นนะครับ ช่วงนี้ใครอยากปัง ใครอยากดัง ต้องทำคลิปเกิน 60 วินาทีนะครับ และอย่าลืมใส่แฮชแท็ก longervideo ด้วยนะครับ จะถูกนำส่งคลิปวิดีโอได้ดีมากขึ้นครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ มีปุ่มอะไรอยู่ขวามือกดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับโค้ชฟลุ๊คกิติคุณออนไลน์พารวยครับ